สายดื่มต้องระวัง ดื่มสุราแก้หนาว เสี่ยงไฮโปเทอร์เมียถึงตาย รัฐบาลแนะวิธีคลายหนาวค่ะ โดยวันนี้ค่ะ 15 มกราคม 2568 นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 20 มกราคม 2568 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง พัดปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ส่งผลทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาว และหนาวจัดในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยอุณหภูมิจะลดลงต่ำสุดที่ 8-17 องศาเซลเซียส ในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง โดยนางสาวศศิกานต์กล่าวต่อว่า ในช่วงฤดูหนาวของทุกปี พื้นที่ในเขตภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศหนาวเย็น ประชาชนบางกลุ่มจึงนิยมดื่มสุราเพื่อคลายความหนาวเย็น โดยเชื่อว่าฤทธิ์ของสุราจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ซึ่งความเชื่อดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องเลยค่ะ และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้ดื่มเป็นอย่างมาก และอาจอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต เพราะการดื่มสุราในระยะแรกนั้น จะส่งผลให้หลอดเลือดฝอยใต้ผิวหนังจะขยายตัว ทำให้รู้สึกอบอุ่นเพียงชั่วครู่ ร่างกายจะเริ่มระบายความร้อนเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลง นำไปสู่ความเสี่ยงเกิดภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิต่ำเกิน ซึ่งส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่ออวัยวะในร่างกาย โดยเฉพาะหัวใจและสมอง ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ และในรายที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก จะออกฤทธิ์กดประสาท ทำให้เกิดอาการง่วงซึม และอาจหลับท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ซึ่งจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ การดื่มสุราเพื่อคลายหนาวไม่เพียงจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องแล้วค่ะ ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และความปลอดภัยของผู้ดื่มเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ และผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ โดยรัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชน ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพตัวเอง โดยแนะนำวิธีคลายหนาวค่ะ โดยหันมาเตรียมร่างกายและดูแลสุขภาพตัวเอง ให้มีความพร้อม ด้วยการสวมเสื้อผ้าหนาๆ สวมถุงมือถุงเท้า และสวมหมวกให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ โดยเน้นผักและผลไม้ ซึ่งจะอุดมไปด้วยวิตามิน ป้องกันโรคหวัด รวมถึงการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น และการดื่มน้ำอุ่นแทนการดื่มสุรานั่นเองค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN